นิยายเสียง เรื่อง ชาย...เจ้าชู้ โดยณกุล ก่อนไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนกันด้วยนะคะ บทที่ 18 นาทีชีวิต เสียงตะโกนร้องด้วยความตกใจของคนขับเรือให้น้ำหวานดังขึ้น เมื่อเห็นท่าทางการว่ายน้ำของรณภพผิดปกติในทะเล ก่อนที่จะรีบถอดเสื้อออก แล้วกระโดดลงจากเรือ เพื่อตรงไปช่วยรณภพที่กำลังจะจมน้ำก่อนจะไม่ทันการ ขณะที่พรรคพวกที่ชายฝั่งเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของเขา พวกผู้หญิงและนักท่องเที่ยวที่ยังคงหลงเหลืออยู่แถวนั้น กรีดร้องเสียงดังเมื่อเห็นคนกำลังจะจมน้ำ แห่มุงดูพร้อมกับเอาใจช่วย อาทิตย์เริ่มเอะใจหยุดว่ายน้ำ แล้วหันกลับไปทางรณภพ เห็นมือโผล่มาเหมือนคนกำลังตะเกียกตะกายจะให้โผล่พ้นน้ำ แต่ดูจากลักษณะเหมือนมือที่กำลังขอความช่วยเหลือและกำลังจะจมลงมากกว่า เฮ้ย ไอ้ภพ พร้อมกันนั้น อาทิตย์ก็รีบว่ายกลับไปช่วยรณภพที่กำลังจะจมน้ำ พร้อมกับคนขับเรือที่ต่างก็ว่ายไปหารณภพ หัวใจของอาทิตย์หายวาบ มึงเพื่อนรัก ถ้ามึงเป็นอะไรไปกูจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเลย อาทิตย์คิดในใจ พร้อมกับรีบเร่งกำลังแขนว่ายไปหารณภพ ขณะนั้นก็มีฝรั่งต่างชาติอีก3คน กระโดดลงไปช่วยจากเรือที่ขับอยู่ไม่ไกลนัก โชคยังดีที่บนชายฝั่งมีพลเมืองดีรีบเรียกรถพยาบาลฉุกเฉินที่อยู่ไม่ไกล ซึ่งก็รีบมาในไม่กี่นาทีด้วยอยู่ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุ พยาบาลพร้อมด้วยเครื่องมือฉุกเฉินลงเรือออกทะเลไปช่วยชีวิต เรือฉุกเฉินค่อยๆเข้าใกล้จุดที่รณภพจมน้ำ ขณะเดียวกับที่คนขับเรือและอาทิตย์ก็ช่วยกันดึงร่างของรณภพขึ้นมาเหนือน้ำได้สำเร็จ โดยมีชายต่างชาติช่วยกันอีกแรง ต่างคนต่างช่วยกันประคับประคองให้ร่างของเขาขึ้นไปบนเรือปฐมพยาบาลในทันที อาทิตย์เห็นร่างของเพื่อนขึ้นไปบนเรือก็โล่งใจ หากแต่ว่าร่างนั้นยังนิ่งสนิท ใบหน้าซีดเผือด อาทิตย์ปีนขึ้นไปบนเรือปฐมพยาบาลพร้อมกับบอกว่า ผมเป็นเพื่อนสนิทครับ เรามาด้วยกัน อาทิตย์บอกพยาบาลที่กำลังวุ่นวายปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วน พร้อมกับบุรุษพยาบาล ค่ะ คุณไปด้วยกันนะคะ พยาบาลบอกอาทิตย์ รีบออกเรือเลยนะ พยาบาลบอก ซึ่งทันทีที่พูดจบ เรือก็ออกมุ่งหน้ากลับไปยังชายหาด เพื่อขึ้นรถพยาบาลที่จอดรออยู่ คนขับเรือรีบว่ายน้ำกลับไปที่เรือ เพื่อขับเรือพาน้ำหวานกลับมายังชายหาดรวมกลุ่มกับเพื่อนๆ ที่ต่างคนต่างก็ลุ้นให้รณภพรอดชีวิต ขอบคุณมากนะคะพี่ที่ช่วยหัวหน้าหนู น้ำหวานกล่าวขอบคุณด้วยความจริงใจ ไม่เป็นไรครับ ยินดีมาก คนขับเรือกล่าวก่อนที่จะส่งน้ำหวานลงจากเรือ พร้อมกับไม่คิดเงินค่าจ้างสักบาทเดียว ผมขอให้หัวหน้าคุณหายดีนะครับ พูดจบ ชายคนนั้นก็ขับเรือออกไปทำงานต่อ ทิ้งให้น้ำหวานมองตามด้วยความงุนงง ผู้ชายแบบนี้ก็ยังมีอยู่หรอ เท่จัง น้ำหวานคิดพร้อมกับมองเพ้อไปจนสุดสายตา ไอ้หวานจะไปไหม เสียงเรียกของนกดังขึ้น ไปไป ว่าแต่จะไปไหนกัน เอ้า ก็ไปโรงพยาบาลยังไงล่ะ นกบอก พร้อมกับรีบก้าวเดินไปขึ้นรถตู้ที่มีทุกคนนั่งรออยู่แล้ว นี่ก็มัวมองผู้ชายอยู่ได้ จะตามทันไหมล่ะทีนี้ ทิพย์บ่นดังๆ ขอโทษค่ะพี่ น้ำหวานกล่าวขอโทษอย่างรู้สึกผิด ทันครับ ไม่ต้องห่วงครับคุณทิพย์ ผมรู้จักโรงพยาบาลที่พาคุณภพไปครับ ลุงอ่ำเป็นคนตอบแทน สาธุ ขอให้คุณภพไม่เป็นอะไรนะคะ ป้ามะลิพูดพร้อมกับยกมือไหว้ด้วยความเป็นห่วง เมื่อรถตู้มาถึงโรงพยาบาล ทุกคนรีบกรูกันลงและวิ่งไปยังประตูห้องฉุกเฉิน ขณะที่อาทิตย์เดินกลับไปกลับมาอยู่หน้าห้องด้วยความเป็นห่วงเพื่อนรัก คุณหนู คุณภพเป็นอย่างไรบ้างคะ ป้ามะลิถามด้วยความเป็นห่วง ตอนที่ปฐมพยาบาลมา สำลักน้ำ รู้สึกตัว อาการดีขึ้นแล้วครับ แต่ตอนนี้หมอกำลังตรวจร่างกายของไอ้ภพอย่างละเอียดอยู่ อาทิตย์บอกป้ามะลิและทุกคน ทำให้ทุกคนถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ดีใจจริงๆ คุณภพรอดแล้ว ป้ามะลิพูด นั่นสิ หัวหน้ารอดแล้ว บรรดาลูกน้องพูดขึ้นอย่างโล่งอก และขยับตัวไปนั่งรออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน เพื่อรอหมอออกมาบอกอาการ ญาติคนไข้อยู่ไหนคะ คุณหมอเชิญที่ห้องค่ะ พยาบาลบอก ผมครับ อาทิตย์ยกมือขึ้น พร้อมกับเดินตามพยาบาลไปที่ห้องฉุกเฉินที่มีร่างของรณภพนอนอยู่ ครับหมอ ผมเป็นญาติคนไข้ครับ อาทิตย์บอก พอเงยหน้าก็ต้องตกใจ เพราะหมอที่เห็นอยู่ตรงหน้า คืออดีตเพื่อนสมัยเรียนด้วยกัน ครับ คุณอาทิตย์ หมอพูดยิ้มยิ้มกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาช้านาน ครับ คุณหมออัครวุฒิ อาทิตย์เรียก เรียกวุฒิเหมือนเดิมก็ได้นะอาทิตย์ หมอบอกเพื่อนเก่าแก่อย่างเป็นกันเอง พร้อมกับขยับตัวใกล้เตียงของรณภพ และเอารายการตรวจร่างกายของรณภพออกมา ค่อยๆอธิบายให้อาทิตย์ฟัง ไอทิตย์ คนไข้ปลอดภัยแล้วครับ หมอพูดยิ้มยิ้ม ต้องถามก่อน รู้หรือเปล่าว่าคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรบ้าง หมอถามจริงจัง ไม่นะไอ้หมอ ปกติไอ้ภพมันแข็งแรงจะตาย ไม่ค่อยป่วยอะไรหรอก นี่ก็ครั้งแรกที่เห็นมันป่วยหนัก ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลนี่แหละ อาทิตย์ตอบด้วยความมั่นใจ เท่าที่ตรวจดูอาการ สาเหตุของการจมน้ำครั้งนี้มาจากตะคริว หมอวุฒิบอก แต่น่าแปลก ปกติคนว่ายน้ำเวลาเป็นตะคริว จะเป็นที่ขาส่วนใหญ่ใช่ไหม เท่าที่เราเคยเห็นกัน หมอพูดพร้อมกับเดินนำไปยังห้องส่วนตัว แต่เคสไอ้ภพนี่แปลกมาก เป็นตะคริวตรงบริเวณน่องขา แล้วก็ลามขึ้นมาบนจนถึงหน้าอก ทำให้เกิดอาการเกร็ง ช็อก นี่โชคดีมากนะ ที่พวกนายช่วยชีวิตไว้ทัน ถ้าไม่อย่างนั้นฟันธงได้เลยว่าอาจจะไม่รอด หมอตอบเรียบๆ ตอนนี้ฉีดยาให้เรียบร้อยแล้ว อาการตะคริวทั้งตัวเบาขึ้นละ แอดมิดนอนเล่นที่นี่สักคืนสองคืนนะ เติมน้ำเกลือให้ภพมาสักหน่อย หมอวุฒิบอกอาทิตย์อย่างเป็นกันเอง เออ กูลืมบอกไปว่า นี่โรงพยาบาลกูเองแหละ เดี๋ยวจะดูแลคุณชายรณภพให้อย่างดีทีเดียว หมอวุฒิพูดขำๆ เออ ขอบใจมากมึง เดี๋ยวกูไปดูไอ้ภพก่อน แล้วก็น้องๆที่ทำงานมาด้วยกัน โอเค แล้วเจอกัน หมอวุฒิบอกพร้อมกับเดินตรงไปที่พยาบาล พร้อมกับสั่งให้แอดมิดห้อง VIP สำหรับรณภพโดยเฉพาะ ทุกคนเดินตามบุรุษพยาบาลที่เข็นเตียงของรณภพเข้าไปในลิฟต์ไปยังชั้น 7 ก่อนที่พยาบาลจะบอกว่า ชั้น 7 ห้อง 704 นะคะ ขอบคุณค่ะ เสียงตอบรับพร้อมกับอาทิตย์ขึ้นลิฟต์ไป พร้อมกับเตียงของรณภพ ดูสิไอ้ภพ แทนที่จะได้นอนโรงแรมสบายๆ คืนนี้นอนโรงพยาบาลเฉยเลย อาทิตย์เอ่ยติดตลก แต่ก็โล่งใจที่รณภพรอดปลอดภัย ร่างของรณภพถูกเข็นเข้าห้อง VIP เรียบร้อย พร้อมกับพยาบาลที่ดูแลชั้น 7 เข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้า และต่อสายอะไรให้รณภพเต็มไปหมด ไม่นานนัก ประตูห้องก็เปิดออก พร้อมแก๊งน้องๆกับป้ามะลิและลุงอ่ำ ไอ้ภพปลอดภัยแล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วง หมอแค่อยากให้นอนพักรักษาตัวสักวันสองวัน อาทิตย์บอกยิ้มๆด้วยความโล่งอก เฮ้อ เสียดายจัง คุณภพมาเที่ยวทะเลทั้งที ก็ต้องมานอนโรงพยาบาล น้ำหวานบ่นด้วยความเสียดาย นี่น้อยๆหน่อย เรื่องแบบนี้มันห้ามกันได้ซะที่ไหนล่ะ ทิพย์พูดขัดคอ ไม่เป็นไรหรอกครับ คิดซะว่าไอ้ภพเปลี่ยนที่นอนพักผ่อน ส่วนพวกเราก็นอนพักที่โรงแรมเหมือนเดิม อาทิตย์บอก ถ้าอย่างนั้นผมรบกวนคุณทิพย์กับคุณมิงช่วยดูแลน้องๆ ผมฝากลุงอ่ำและป้ามะลิด้วยนะครับ ส่วนผมจะนอนเฝ้าไอ้ภพที่นี่เอง แต่คุณหนูคะ คุณหนูเองก็เหนื่อยเพลียมาทั้งวันแล้ว ให้ป้าเฝ้าคุณภพเองนะคะ ป้ามะลิบอกด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรครับป้า ผมแข็งแรงกว่าป้าเยอะครับ แค่พรุ่งนี้ป้าอย่าลืมเอาข้าวเช้ามาให้ผมด้วยก็พอ เอาอร่อยๆนะคะป้า อาทิตย์พูดหยอกล้อทำให้บรรยากาศดูสบายขึ้น ได้ค่ะ ป้าไม่ลืมแน่ๆค่ะ นี่โรงแรมที่พักครับของเพื่อนผมเอง อาทิตย์ส่งชื่อโรงแรมพร้อมชื่อติดต่อให้ทิพย์พร้อมกับส่งเงินสดให้นกถือไว้ เมื่อไปถึงโรงแรม บอกเขาว่าผมเป็นคนจองไว้ ที่เหลือคุณนกฝากด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ อาทิตย์สั่งงาน ได้ค่ะ เรื่องเงินนกจัดการให้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง นกตอบพร้อมกับรับเงินจากอาทิตย์ไป ถ้าอย่างนั้นพวกน้องๆก็กลับไปพักโรงแรมกันได้แล้วนะคะ อาทิตย์บอกก่อนจะนึกขึ้นได้ อ้อ คุณนกครับ เงินในนั้นรวมค่าปาร์ตี้คืนนี้ที่ไอ้ภพเตรียมจัดเลี้ยงให้พวกคุณด้วยนะ อาทิตย์ไม่ลืมบอกสิ่งที่รณภพตั้งใจทำให้ลูกน้องทุกคน แต่ว่ายังไม่ต้องกินก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพวกเราหาอะไรกินง่ายๆเอง รอคุณภพฟื้นหายดีก่อน แล้วค่อยมาเลี้ยงกันดีไหมคะ ทิพย์เสนอความเห็น ขณะที่ทุกคนเห็นด้วย นอกจากมิ้งที่มีสีหน้าเรียบเฉย ไม่มีทีท่าตอบรับหรือปฏิเสธ ถ้าไอ้ภพหายดีแล้ว อย่างไรก็ต้องเลี้ยงครับ แต่ว่าครั้งนี้ไอ้ภพตั้งใจเลี้ยงขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่เหนื่อยช่วยกันทำงานหนักจนผ่านการประเมินมาตรฐาน ผมว่าไอ้ภพก็คงอยากเห็นทุกคนปาร์ตี้อย่างมีความสุขครับ อาทิตย์พูด ถ้าอย่างนั้นน้ำหวานไม่เกรงใจแล้วนะคะเจ้านาย น้ำหวานรีบชิงพูดก่อนเป็นคนแรก ครับ เชิญเลยครับ อาทิตย์ตอบพร้อมกับหัวเราะยิ้มๆ ก่อนที่ทุกคนจะลากลับไปยังโรงแรมที่พัก หลังจากผ่านเรื่องนาทีชีวิตของรณภพ อาทิตย์เองก็เพิ่งรู้ตัวว่าร่างกายของตัวเองนั้นหิวและอ่อนล้าเพียงใด แทบจะหลับได้ในทันที แต่เสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเปิดออกมาเป็นร่างของหมอวุฒิเจ้าของคนไข้ เดินเข้ามานั่งโซฟาเดียวกับอาทิตย์ นี่มึงกินอะไรมาหรือยัง หมอวุฒิถามด้วยความเป็นห่วงเพื่อน จากสภาพร่างกายที่ดูยับเยินไปหมด ยัง อาทิตย์ตอบ อือ ดีละ เมื่อกี้กูเพิ่งสั่งข้าวมาให้มึง คิดว่ามึงน่าจะยังไม่ได้กินอะไร สักพักก็มีพนักงานมาเสิร์ฟข้าวให้อาทิตย์ถึงห้อง เออ ไอ้ทิศ มึงก็กินข้าวซะ กูไปละ พรุ่งนี้ค่อยมาเยี่ยมไอ้ภพใหม่ หมอวุฒิบอก พร้อมกับตบบ่าอาทิตย์เบาๆแล้วเดินจากไป อาทิตย์หันไปง่วนกับข้าวมื้อพิเศษ ด้วยความหิว หลังจากนั้นไม่นานนัก ก็พลอยหลับลงด้วยความอ่อนล้า หมดแรงลงบนโซฟาเฝ้าไข้นั่นเอง บทที่ 19 ความกลัว รณภพหลับสนิท หากแต่ห้วงนิทรานั้น เขากลับหลงวนเวียนอยู่ในฝันที่หาทางออกไม่เจอ ความฝันที่ช่างเหมือนจริง ความฝันที่เหมือนดึงเขาหลุดออกจากร่างไปจริงๆ นี่เขาตายแล้วหรือ เขาคิดในใจพร้อมกับแหวกว่ายในท้องน้ำทะเล อันที่จริงเขาควรจะตายแล้วไม่ใช่หรอ เขานึกถึงตอนที่กำลังจมน้ำ ยังหรอกค่ะคุณภพ คุณยังไม่ตาย แต่คุณกำลังแหวกว่ายเป็นอิสระกับฉัน ภายใต้ท้องทะเล เหมือนที่คุณเคยสัญญายังไงล่ะคะ ร่างของแก้วตาในสมัยยังเป็นคน แหวกว่ายไปรอบๆตัวของรณภพ ทำให้เขาลืมไปเสียสนิทว่า แก้วตาตายแล้ว สัญญาเหรอ เขาคิดแต่เสียงความคิดของเขาคงจะดังไปหน่อย เลยทำให้แก้วตาได้ยินและตอบกลับมา ใช่ค่ะ คุณภพจำไม่ได้เหรอคะ ว่าคุณเคยสัญญากับแก้วว่า คุณจะพาแก้วมาเที่ยวทะเล เราจะว่ายน้ำทะเลด้วยกัน เราจะรักกันและอยู่ด้วยกันตลอดไป แก้วตาพูดเสียงหวานใสกังวานนุ่มนวล ผมขอโทษนะแก้วตา ผมจำไม่ได้จริงๆรณภพตอบด้วยความซื่อ สีหน้าของแก้วตาค่อยๆเปลี่ยนไป จากหญิงสาวสวยหวานแสนดี รอยยิ้มพิมพ์ใจ แปลเปลี่ยนเป็นใบหน้าซีดเผือดไร้สีเลือด ดวงตาค่อยๆเขียวคล้ำ นิ้วมืออันเรียวสวย กลับค่อยๆซีดดุจหนังหุ้มกระดูก เล็บยาวดุจเหี่ยวคม แต่งตัวด้วยชุดขาวทั้งชุด เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือด ผมปล่อยดำยาวสยาย ภายใต้ท้องทะเลน้ำลึก รณภพอึ้งกับภาพที่เห็น เขารีบตะโกนออกมาด้วยความตกใจ แก้วตา แก้วตาเป็นอะไรไป คุณภพ คุณจะจำได้อย่างไรล่ะคะ ในเมื่อคำสัญญาพวกนี้ คุณก็บอกกับผู้หญิงของคุณหลายๆคนเหมือนกันจริงไหมคะ แก้วตาพูด พร้อมกับศีรษะที่ค่อยๆเอียงคอลงทางด้านขวา เหมือนเป็นเครื่องหมายคำถาม แต่แทนที่จะหยุดเอียง ศีรษะของแก้วตากลับค่อยๆห้อยลง เอาหัวชี้ลงข้างล่าง คุยกับรณภพ ขณะที่ร่างยังลอยอยู่ในน้ำเช่นเดิม เฮ้ย แก้วตา รณภพร้องด้วยความตกใจ พยายามว่ายน้ำหนี จะไปไหนคะภพ เสียงของแก้วตาเข้มและกระด้างขึ้น ขณะที่ร่างไปโผล่ขวางหน้าของรณภพ ห่างกันแค่คืบ จนทำให้เขาหยุดไม่ทันจนต้องชน เมื่อชนแล้ว สิ่งที่เห็นกับตาทำให้เขาต้องกรีดร้องแทบจะเป็นบ้า เขาเห็นน้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำหนอง หัวใจ ปอด ตับไต ไส้พุง ค่อยๆไหลออกมาจากร่างของแก้วตา เขาพยายามว่ายน้ำ ตะเกียกตะกายหนีด้วยความกลัวสุดขีด พร้อมกับร้องขอให้คนช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย แต่มือของแก้วตายังคงจับขาเขาไว้แน่น พยายามว่ายหนีอย่างไรก็ไม่เป็นผล ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงร้องของรณภพดังโวยวายในห้องพักคนไข้ที่โรงพยาบาลกลางดึก ทำให้อาทิตย์ต้องรีบลุกขึ้นมาดูด้วยความตื่นตกใจ พร้อมทั้งกดออดเรียกพยาบาลในทันที ไอ้ภพเป็นอะไรวะ อาทิตย์พยายามจับแขนของเพื่อน ที่กำลังเหมือนตะเกียกตะกายไขว่คว้าอะไรสักอย่างในอากาศ แต่ว่ารณภพก็ยังไม่ตื่นหรือรู้สึกตัวขึ้น นอกจากยังคงร้องขอความช่วยเหลือ ทั้งๆที่ยังหลับตา เหมือนพยายามไขว่คว้าอยู่อย่างนั้น มีอะไรคะ พยาบาลรีบเข้ามาสองคน เมื่อเห็นรณภพกำลังนอนละเมอเสียงดัง จึงช่วยกันปลุกเรียกรณภพให้ตื่นจากความฝัน ขอโทษนะคะ พยาบาลคนหนึ่งบอกอาทิตย์ พร้อมกับตะโกนที่ข้างหูของรณภพ คุณคะ ตื่นค่ะ เสียงก้องดังลั่นห้อง ฉุดรณภพให้ตื่นจากฝันร้าย จากการหลอกหลอนของแก้วตา เขาผวาลุกจากเตียงด้วยอาการตื่นกลัว พร้อมกับคำพูดที่พูดไม่หยุด ช่วยด้วย ช่วยด้วย รณภพจับที่เสื้อของอาทิตย์แน่น พร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือ เออ ไอ้ภพปลอดภัยแล้ว อาทิตย์บอกเพื่อน ใช่ค่ะ ปลอดภัยแล้วนะคะ พยาบาลปลอบสำทับมาอีกคน หน้าตาของรณภพคลายความตื่นกลัว ขณะที่สายตามองไปรอบห้องด้วยความหวาดระแวง จากสิ่งแวดล้อมที่ต่างไปจากเดิม แทนที่จะเป็นในน้ำทะเล กลับเป็นในห้องที่เป็นเตียงนอนคนไข้ของโรงพยาบาล เขามองดูสายน้ำเกลือที่ติดอยู่ที่ข้อมือและอุปกรณ์ต่างๆ ก่อนจะเริ่มมีสติสัมปชัญญะ ค่อยๆเอนตัวลงนอน แล้วถามพยาบาลว่า นี่ผมอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ปลอดภัยแล้วนะคะ พยาบาลตอบ ผมตายหรือยังครับ รณภพกัดฟันถามออกไปด้วยความไม่แน่ใจนัก ยังค่ะ คุณยังมีชีวิตอยู่ พยาบาลอีกคนเป็นผู้ตอบแทน นอนพักก่อนนะคะ เพิ่งตี 3เอง พยาบาลบอกก่อนเดินออกจากห้องไป ทิ้งรณภพให้อยู่กับอาทิตย์สองคน ไอ้ภพ มึงโอเคแล้วนะ อาทิตย์ถามพร้อมกับหาว และกำลังจะกลับไปนอนต่อที่โซฟา ไอ้ทิศ มึงไม่ต้องนอนได้ไหมวะ เขาถามเพื่อน ขณะที่อาทิตย์หยุดฟัง ไม่ได้ กูง่วงมาก อาทิตย์ตอบอย่างไม่สนใจใยดี พร้อมกับเอนตัวลงนอนบนโซฟา แต่เสียงของรณภพก็ดังขึ้นมาอีกว่า ไอ้ทิศ เปิดไฟให้สว่างทั้งห้องได้ไหมวะ เสียงนั่นทำให้อาทิตย์ต้องลุกขึ้นมาอย่างขัดใจ แล้วเดินไปเปิดไฟทั้งห้องให้สว่างตามคำขอของรณภพ มึงไม่นอนได้ไหมวะไอ้ทิศ รณภพขอร้องอีกครั้ง อะไรของมึงเนี่ย เป็นอะไรไปวะไอ้ภพ อาทิตย์บ่นพร้อมกับเดินมานั่งข้างเตียงคนไข้ ไอ้ภพ เมื่อกี้มึงนอนหลับและฝันร้าย ตอนนี้มึงตื่นแล้ว ปลอดภัยแล้ว นอนหลับต่อได้แล้วนะ อาทิตย์พยายามบอกเพื่อน พร้อมกับตัวเองเดินหันหลังเตรียมจะกลับไปนอนอีกครั้ง เมื่อกี้กูฝันเห็นแก้วตาว่ะ เสียงของรณภพหลุดปากออกไป คำว่าแก้วตากระทบใจของอาทิตย์เป็นที่สุด อาการของเขาเปลี่ยนจากง่วงเหงาหาวนอนเป็นตกใจ ดวงตาเบิกกว้าง แก้วตา แก้วตาเหรอวะ อาทิตย์รีบกลับมานั่งที่ข้างเตียงคนไข้ พร้อมกับเตือนสติรณภพ ไอ้ภพ มึงพูดชื่อนี้ขึ้นมาทำไมอีก มึงจำไม่ได้เหรอว่ามันไม่มีแล้ว เขาตายแล้ว เขาไม่ยุ่งกับเราแล้ว แล้วพวกเราก็ไม่ได้พูดถึงชื่อนี้อีกแล้ว แล้ววันนี้มึงจะมาพูดอีกทำไมวะ อาทิตย์บ่นยาวด้วยความตกใจกลัว กูพูดจริง รณภพย้ำ มันไม่มีทางเป็นไปได้มึง มึงมีทั้งสายสิญจน์และพระที่คล้องคอ ผีนั่นไม่กล้าเข้ามาใกล้มึงนานแล้วนะ แล้วก็ไม่มีวันที่จะเข้าใกล้มึงได้ด้วย อาทิตย์พูดพร้อมๆกับที่รณภพก็เอามือข้างที่จำได้ว่าพระเคยมัดสายสิญจน์ไว้ออกมาให้อาทิตย์ดู แต่ทั้งคู่ก็ต้องตกใจเมื่อข้อมือนั้นว่างเปล่า หลงเหลือเพียงรอยแดงๆราวกับถูกกระชากให้ขาดออกไป เฮ้ย แต่มึงก็ยังเหลือพระที่คอไว้ใช่ป่ะวะ อาทิตย์ถามเพื่อนด้วยความเป็นห่วง ขณะที่รณภพพยายามควานหาสร้อยพระที่คอ แต่หาอย่างไรก็หาไม่เจอ จนหน้าซีด บอกกับอาทิตย์ไปว่า ไม่มีเหมือนกันว่ะ รณภพบอกด้วยความตกใจ ไอ้ทิศ เอาไงดีวะ เขารีบลุกขึ้นมานั่งด้วยความหวาดกลัวเป็นที่สุด เดี๋ยวนะไอ้ภพ ใส่สร้อยพระกูก่อน พร้อมกับควานหาสร้อยพระของตัวเองที่เคยคล้องคออยู่ ไอ้ภพ สร้อยกูก็ไม่มีเหมือนกันว่ะ หายไปไหนวะ อาทิตย์พูดด้วยสีหน้าเหมือนจะร้องไห้ เฮ้ย ไอ้ทิศ คอมึง เขาชี้ไปที่คอของอาทิตย์ มีอะไรวะ คอกู อาทิตย์ถามด้วยความตกใจ ก่อนจะวิ่งไปดูกระจกในห้องน้ำ รอยแดงช้ำรอบคอของอาทิตย์ แดงชัดจนน่ากลัวว่าเลือดจะไหลออกมา รอยนั้นไม่ได้เป็นรอยเล็กๆเหมือนสายสร้อย แต่เป็นรอยที่มีขนาดใหญ่ เหมือนรอยเชือกเส้นใหญ่ที่ถูกรัดคอ ใช่แล้ว มันเหมือนรอยคนใช้เชือกผูกคอตาย อาทิตย์ร้องลั่นออกมาหารณภพ ไอ้ภพ รอยนี่มาจากไหนวะ เขาละล่ำละลักด้วยความตกใจกลัวสุดขีด เขานึกไม่ออกเลยว่าสร้อยพระของเขาหายไปตอนไหน อย่างไร บางทีอาจจะหลุดหายตอนที่กำลังเล่นน้ำทะเลก็เป็นได้ ไอ้ทิศ อะไรอีก อาทิตย์ร้องออกมา สายสิญจน์มึงก็ไม่มีแล้ว มึงทำหายไปไหนวะ รณภพทักออกมาด้วยหัวใจที่ห่อเหี่ยวพอกัน ชิบหายแล้วไง งานเข้า อาทิตย์กลัวจนขนลุกซู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว ตั้งแต่วันนั้นที่พระท่านเตือน เขาก็ไม่ได้รับรู้เรื่องราวของแก้วตาอีกเลย จนทำให้ทั้งเขาและรณภพหลงลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท ไอ้ภพ เราจะทำยังไงกันดีวะ อาทิตย์ถาม นี่กูกลัวจนขี้จะขึ้นสมองอยู่แล้วเนี่ย ไอ้ทิศ มึงคิดว่ามึงกลัวเป็นคนเดียวหรือไงวะ กูก็กลัวไม่ต่างจากมึง รณภพบอกเพื่อน อาทิตย์เดินกลับไปกลับมาในห้องคนไข้อย่างครุ่นคิด กลัวและหวาดระแวงไปเสียหมดกับสิ่งต่างๆที่เห็น ไม่ว่าจะเป็นสร้อยพระและสายสิญจน์ทั้งของเขากับรณภพที่หายไป ทั้งยังมีรอยที่ข้อมือของรณภพที่เหมือนถูกดึงกระชากจนมีอาการแดงช้ำ ไหนจะรอยรอบคอของเขาอีก ที่เป็นเหมือนรอยถูกเชือกรัดคอ อาการง่วงนอนของอาทิตย์นั้นหายเป็นปลิดทิ้ง กลับกลายเป็นความลุกลี้ลุกลนแทน เอาไงดีวะไอ้ภพ นี่ถ้าเป็นคนกูก็ยังคุยได้ ต่อรองได้ แต่นี่ไม่ใช่ เขาถามอย่างคิดอะไรไม่ออก เราต้องกลับไปวัดนั้นหาพระท่านหรือเปล่าวะ รณภพถามอย่างชั่งใจ มันไกลนะเว้ย อาทิตย์ท้วง พร้อมกับคิดหาทางออกก่อนจะพูดออกไป พรุ่งนี้ดีไหม พรุ่งนี้ขอหมอออกจากโรงพยาบาล ไปหาพระวัดใกล้ๆนี่เลย อาทิตย์บอก ได้เหรอวะ หมอจะยอมไหมวะ ยอมดิ หมอที่รักษามึงก็คือหมอวุฒิที่เคยเรียนด้วยกันสมัยเด็กยังไงล่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกนะ รณภพตอบเพื่อน ตกลง ถ้าอย่างนั้นเอาตามนี้นะ กูนั่งเป็นเพื่อนมึงจนเช้าเลยละกัน อาทิตย์บอกกับรณภพอย่างมีความหวัง แต่ก็อดที่จะกังวลไม่ได้